อันนี้เพิ่งได้ไฟล์เกมมาใหม่ครับ เป็นไฟล์ ROM พี พี เอ่อ PES สองพันยี่สิบสี่ ครับ เป็นโหมดที่เขาทำแบบลีกเอเชียมีไทยลีกด้วย เดี๋ยวลองเล่นให้ดู ตั้งค่าก่อน เล่นพวก PES โหมดเนี่ยต้อง ปรับเป็นภาษาสเปนนะ ไม่งั้นมันเปิดไม่ติด อ้าวเข้าดู ทำกราฟิกใหม่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็ ดูว่ามีทีมอะไรบ้าง เนี่ยจะเห็นว่าไทยลีกมาแล้ว มันก็จะมีทีมในไทยลีกให้เราเล่นนะ มันอัปเดตตัวนักเตะล่าสุดด้วย ทำมาดีเหมือนกัน นี่คนทำน่าจะเป็นอินโดนีเซีย เป็น เพื่อนบ้านชาวอินโด มีลีกมาเลเซีย มีไทยลีก มีเจลีก เคลีก ซาอุ ซาอุนี่ลีกของโรนัลโดเลย มีตำนานด้วย แล้วก็พวกทีมชาติอะไรพวกนี้ ทีมชาติก็มี ทีมชาติไทยก็มีนะ อันนี้ทีมชาติไทยนี่ ทีปทุม จีปทุม แล้วเรามาดูตัวนักเตะก่อน <coughs> ว่ามัน เหมือนไหม เราดูที่ บี จี บุรีรัมย์เดียว บี จี แหละ ไม่ใช่เดี๋ยวนะ มาดูตัวนักเตะตรงนี้ อ่า ดูเลย เนี่ย มันมีนักเตะอัปเดตล่าสุดแล้ว มันก็จะมี นี่เป็นฝรั่งอ่ะ นี่สุรชาติสารีพิมพ์ แต่ว่าหน้าตามันไม่ได้ทำให้เรา ธีรศิลป์เนี่ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว หน้าตาธีรศิลป์ไม่ใช่แบบนี้ คือเขาคงไม่มานั่งไล่ทำหน้าตาให้ไทยลีกอยู่แล้ว เพราะคนทำเป็นอินโด แต่ชื่อตรงทุกอย่างนะ ชื่อค่าพลังเขาน่าจะมาให้ แต่หน้าตาเขาไม่ได้ทำมาให้ ฟิล วิรชาติเฟดดี้ อ่า ชนาทิพย์หน้าตานี้ก็ไม่ใช่อยู่แล้ว ผมเป๋มาเลย สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าด้วย ความสูงก็ไม่ใช่แล้ว มัวซัวหมดทุกอย่าง สาระสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าไม่ใช่แล้ว นี่ก็ดูไปเรื่อยๆ โก ชัดชัยบุพรม หน้าตาไม่เหมือนเลยสักตัว ก็เอาไว้เล่นขำๆได้นะ ไม่รู้ว่าค่าพลังมันปรับมาตรงหรือเปล่า แต่ชื่อมันตรงหมด ทุกทีม ไปดูบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ สุภชัยใจเด็ด หน้าตาเป็นแขกอะไรก็ไม่รู้ ธีรทรเป็นนิโกเลยดำเปี่ยม ก็ ให้ดูว่าชื่อมันตรงแต่หน้าไม่ตรง พวกสูงสูงอะไรก็ไม่ตรง แต่ถามว่ามันก็เล่นได้ไม่เล่นได้ ก็ถือว่ามีไทยลีกให้เราเล่น บี จี เจอกับบุรีรัมย์เซ โอเคชุดเชิ้ตก็ทำมาตรงทุกอย่าง ก็มีโลโก้มีอะไรทุกอย่างชุดก็ตรงนะ
Ha comenzado el partido.
ชื่อก็ตรง แต่หน้ากับส่วนสูงอะไรพวกนี้ไม่ตรง ก็ถือไปเล่นได้ใครอยากจะเล่นก็ ไปหาโหลดกันเอา หรือสั่งในแฟลชไดรฟ์ก็ได้เราส่งมาให้ ยิงเลยปล่อยให้ยิง
Esto es bueno, puede ser gol. Perfecto, el arquero no tiene problemas.
ยิงดิ
No, la pelota no llega a destino. Y le da duro. Se fue rechazada por un defensor.
ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับเป็นไทยลีกให้เราเล่น
Centro al medio. Tiene una nueva gran oportunidad a balón detenido. Viene el centro sobre el área. Otra oportunidad más. Están suspirando del alivio.